สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 29 นะครับผม สำหรับวันที่ 29 แอดมินให้อยู่ที่ 4 กับ 6 นะครับผมสำหรับตัวเด่นนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมเด่น 6 สายวิ่งสายรูดมา 0660 นะครับผม ในรอบเฉพาะกิจ สำหรับสายเบิ้ลมา 22 ในรอบพิเศษ สำหรับในรอบปกตินะครับผมมา 42 แล้วก็ 46 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 30 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ 1 กับ 7 นะครับผม 1 จะมี 1 2 1 4 1 5 1 6 และก็ 18 สำหรับ 7 นะครับผม 7 มี 72 73 74 75 และก็ 76 สำหรับตัวกันนะครับผม 43 สำหรับเบิ้ลนะครับผมจะมี 11 44 55 77 และก็ 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 314 215 173 แล้วก็ 875 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ